ค่ะ พี่น้อง มาซอย Orthwanwaan ก่อสร้างค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าชั้นบนของบ้านนะคะ นี่ค่ะ แต่ข้างบนหลังคาเนาะค่ะ มันจะได้รื้อออกทั้งชั้นนะคะ ค่ะพี่น้องค่ะ งานสร้าง
การก่อสร้าง
สำหรับ Orthwanwaan อีกแล้วค่ะพี่น้อง โอ
คือ้
ยเนาะค่ะเนาะ คือข้างบนน่ะมันต้องได้รื้อออกเบิดนะพี่น้องค่ะ คือยกชั้นบน ดึงชั้นบนขึ้นให้มันเป็นชั้นใต้หลังคาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยรื้อออกทั้งชั้นบนนะ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดให้มันเป็นชั้นปกติอะค่ะ ก็คือดึงหลังคาขึ้น ดึงเขาฮ้องว่าดึงผนังขึ้นจั่งซี้แหมค่ะ ก็เป็นงานใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ เป็นงานใหญ่สำหรับ Orthwanwaan แล้วก็ ก็บ่เคย <laughs> ก็บ่เคยมีประสบการณ์หยังเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า เรากะว่า สิให้ลูกมาอยู่นำนั่นแหมค่ะ การก่อสร้างก็เลยเริ่มขึ้นค่ะพี่น้องค่ะ ตามนี้เลยค่ะพี่น้อง อือฮึ
Komplett weg da alles. Komplett weg da.
จ้าพี่น้องค่ะ ก็รื้อหลังคาออกแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็ของเก่าเพิ่นก็ใส่ถุง ถุงใหญ่ๆอะค่ะ ก็รื้อก็ขนออกจากข้างบนออกไปแล้วค่ะเนาะ ก็ยังเหลือแต่กระเบื้องที่เพิ่นจะต้องรื้อออกนะคะ กระเบื้องที่เห็นน่ะเพิ่นจะต้องรื้อออกเป็นไม้ ไม้สีเก่าก็จะต้องรื้อออกค่ะพี่น้องค่ะ เขาเจ้าพากันเฮ็ดคือแบบ อันทีละขั้นทีละขั้นนั่นแหมค่ะ อือฮึ ค่ะ กำลังเฮ็ดกันค่ะพี่น้อง อือฮึ จ้ะ ก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดค่ะ เพราะว่าไทเราก็บ่มีประสบการณ์กันทั้งผัวเมียเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องได้ให้ช่างเพิ่นช่วยเบิดทุกอย่างค่ะ
Weil das
งานนี้ก็ เยอะแยะเป็นตาแบกหายไกลอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ยังโชคดีอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ยังเฮ็ดผ่านมาได้เป็นทีละสเต็ปอยู่ ไคแน่ค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็แบบ เป็นระยะเวลาที่โดนน่ะค่ะ อันช่วงที่ก่อสร้างก็ 3 ปีค่ะพี่น้องค่ะ 3 ปีเลยค่ะ เพราะว่าการรื้อการหยังอย่างเดียว ถ้า ตอนที่แรกอะพากันรื้อเอาเองค่ะ พากันรื้อออกทีละอย่างทีละอย่าง แล้วก็เอาวางไว้วางไว้วางไว้ค่ะ บัดนี้มันช้าค่ะ มันบ่ทันใจ อีกอย่างหนึ่ง เราได้นัดกับทางบริษัทที่เขารับเหมาแล้วแม่นบ่ค่ะ พอบริษัทรับเหมามาเนี่ย คือมันจะต้องให้แล้วเสร็จนะคะพี่น้อง คือมันจะต้องโล่งออกไปหมดเลยค่ะ บัดนี้เฮาเฮ็ดบ่โล่งค่ะ พอเฮาเฮ็ดบ่โล่ง เพิ่นก็ต้องขนคนมาอีกเทื่อหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง มาขนออกให้เฮาค่ะพี่น้องค่ะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ โอ้ย เนาะค่ะ ระลอกแล้วระลอกเล่าค่ะ <laughs> ค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ ที่จริงแล้วที่เฮาเหลียวเห็นตรงเนี้ย คือเฮาต้องรื้อออกให้มันแล้วหมดเลยค่ะ บัดนี้เฮารื้อบ่แล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยเอาคนของเพิ่นน่ะ คนงานของเพิ่นน่ะมารื้อ สังเกตเห็นบ่คะพี่น้องคะ เมื่อกี้นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันที่รื้อออกแล้วมันจะโล่งแบบนี้เลยค่ะ บัดนี้เฮารื้อบ่แล้วแม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็จะต้องเอาไม้ตัวใหม่กับตัวเก่านะคะ อันนี้เหลียวเห็นนี่คือตัวเก่า ตัวนี้ก็ต้องเอาออกค่ะ มันปกติแล้วมันเป็นหน้าที่เฮา แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นไงคะพี่น้องค่ะ ก็เลยให้ช่างเป็นคนเฮ็ด บัดนี้พอช่างเป็นคนเฮ็ดนี่ก็คือแบบค่าใช้จ่ายก็คือแบบว่า คือเป็นเท่าตัวจั่งซี้นะคะ จากที่ค่าใช้จ่ายที่เฮาตกลงกันไว้ว่า 150,000 แม่นบ่ค่ะ บัดนี้พอเพิ่นได้มาเริ่มใหม่ คือมาเริ่มรื้อออกให้เฮาจั่งซี้แหมค่ะ เขาเจ้าก็เลยแบบ โอ้โฮ ราคาเป็นตัวเปิ้ล พอเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้ว เพิ่นบ่ได้บอกเฮาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ว่าที่เพิ่นซอยรื้อซอยหยังเนี่ย มันเป็นตัวราคาที่แบบเท่าตัว เฮาก็คิดว่า คือก่อนที่เพิ่นจะเอาของใหม่มาลง เพิ่นก็ต้องเอาของเก่าออกก่อน เฮาคิดว่า แต่บัดนี้ของเพิ่นมาแล้ว เพิ่นก็ต้องขนออก ที่แท้เปล่าหรอกค่ะพี่น้องคะ เปล่าหรอก ก็เป็นประสบการณ์ของเจ้าของที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ ก็ไคแหน่ ก็ผ่านมาแล้วค่ะพี่น้อง โชคดีไป เอาง่ายๆ ก็คือโชคดีไปค่ะพี่น้อง ผ่านมาแล้ว <laughs> จ้า ตอนนี้ก็ย่างไปอ้อมเบิ่งค่ะบัดนี้ โอ้ย เยอะแยะไปหมดค่ะพี่น้องค่ะ ตอนที่เครื่องเอามาตั้งเอามาวางของบริษัทเอามาลงเนาะค่ะเนาะ โอ้โฮ ตกใจเลยค่ะ อุ๊ย อะไรมันเยอะขนาดนี้เลยบ่ อือฮึ ก็คือแบบว่ามันต้องได้รื้อใหม่เฮ็ดใหม่ทั้งชั้นน่ะค่ะพี่น้องค่ะ เรื่องของเรื่อง มันก็เลยกลายเป็นว่า ภาษาบ้านเฮาว่าใดอะ จากที่เฮาเคยคิดว่าราคาอยู่ 20 บาทจั่งซี้นะ มันก็เลยกลายเป็นราคาอยู่ 40 บาท มันก็เลยกลายเป็นที่ โอ้โฮ เยอะเกินอะนะ ก็เลยมันก็เกิดอาการว่าซีเรียสหรือเครียดอยู่นิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความที่เฮาเครียดหรือเฮาซีเรียส เฮาบ่ฮู้ว่าจะเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ค่ะ ก็เฮ็ดชีวิต ทำตัวปกติคือนะคะ ชิลๆ ประมาณนั้นน่ะพี่น้อง ที่แท้แล้วแทบจะไปผูกคอตายค่ะพี่น้องค่ะ สองผัวเมียแทบจะบ่อยากย่างเข้าบ้านเลยค่ะ ตอนหลังเลิกงานเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่เล่าเมื่อกี้นี้เนาะค่ะเนาะ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านมาแล้วค่ะพี่น้อง โชคดีไป ก็ปีนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะ ที่ 5 แล้วค่ะ ที่ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเริ่มการก่อสร้างก็ 2018 นะคะ แล้วก็ 2021 มันแล้วเสร็จค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ 2021 แล้ว ก็คือก่อสร้างอยู่ 3 ปีค่ะพี่น้องค่ะ ก็ โอ้ ไคแน่ยังว่า เพิ่งจะแล้วค่ะพี่น้อง อือฮึ ค่ะพี่น้องค่ะ มาต่อกันอีกหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จากที่เล่าเมื่อกี้นี้เนาะค่ะ 2021 บ้านก็แล้วค่ะ การก่อสร้างก่อหยังก็แล้วแล้ว เบิดทั้งข้างนอกทั้งข้างในค่ะพี่น้องค่ะ <coughs> โอ้ ขอโทษค่ะ ทั้งข้างนอกข้างในก็แล้วเบิดแล้วค่ะเนาะ ตอนนี้คือข้างบนเพิ่นก็เป็นที่อยู่อาศัยได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ก็สวยหรูดูดีแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แต่หารูปบ่พ้อแหมว่า อันบ้านที่แล้วเสร็จแล้วมันอยู่ไส ก็เลยกะว่า เอาการก่อสร้างนี่มาให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งอันที่มันแล้วนะคะ อันที่ย่างขึ้นไปนี่ค่ะ ทางเข้าเป็นคนละส่วนกับบ้านใหญ่นะคะเนาะ ขึ้นไปชั้นบนนะคะ อันนี้ตอนนี้คือช่วงที่เพิ่นรออันขั้นไดค่ะ รอที่กั้นนะคะ ผนังค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะ อันในตัวบ้านเพิ่นคือโมเมนต์นี้ที่พาเข้าไปเบิ่งนี่ก็คือแบบว่ายังบ่ทันได้ตกแต่งค่ะ เพียงแต่ว่ามันเป็นรูปร่างที่แล้วๆ นะคะพี่น้องค่ะ ตอนที่เพิ่นตกแต่งแล้วอันใดแล้ว ยังบ่ทันได้รวบรวมอยู่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิรวบรวมมา เอามาสู่เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็เบิ่งการก่อสร้าง อันนี้น่าจะเป็นห้องซักผ้าของบ้านเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือห้องซักผ้าค่ะพี่น้อง ห้องซักผ้าบ้านเพิ่นเป็นตัวนี้ แล้วตัวนี้น่าจะเป็นห้องอาบน้ำค่ะพี่น้องค่ะ ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะ คือเย็นแต่บาดนี้ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห้องอาบน้ำบ้านเพิ่นค่ะพี่น้อง บ่ได้ย่างไปไกลนะ มื้อนั้น มื้อที่ไปถ่ายก็บ่ได้ย่างไกลเลย ฮอดลืมคิดพี่น้อง ฮอดลืมคิดว่าจะได้เก็บไว้แหม อันย่างตรงไปบ้านเพิ่นจะเป็นห้องรับแขกค่ะพี่น้องค่ะ อือฮึ เครื่อง เขาฮ้องว่าแผงหยังอะ อิเล็กทรอนิกส์ อิหยังต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดค่ะพี่น้อง ตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห้องครัวบ้านเพิ่นค่ะ เออ เป็นห้องครัวค่ะพี่น้อง อือฮึ กะใหญ่เติบหนึ่งอยู่ค่ะ เขาเจ้าอยู่กัน ครอบครัวนี้เขาเจ้าอยู่กันสามคนค่ะ มีลูกน้อยผู้หนึ่งค่ะ อือฮึ จ้ะ ห้องครัว แล้วก็ห้องกินข้าวมันรวมกันเลยค่ะ ก็จะเห็นโล่งๆ กันค่ะ ห้องครัว ห้องกินข้าว แล้วก็เขาฮ้องว่าหยังนะ ซ้ายๆ มือออกไปนิดนึง มันจะเป็นห้องรับแขกบ้านเพิ่นค่ะ ห้องครัว ห้องกินข้าว ห้องรับแขกจะอยู่ที่เดียวกันค่ะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นห้องใหญ่ค่ะ อือฮึ ตัวนี้นี่เป็นห้องลูกเพิ่นบ่ค่ะ อือฮึ เพิ่นมีลูกนำกันผู้หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นห้องลูกเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อือฮึ ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้ก็แล้ว แล้วเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะ อือฮึ เข้าท่าเบิดแล้วค่ะ งามไปเบิดแล้วค่ะ งามเบิดซุบ่อนแล้วค่ะตอนนี้ อือฮึ ปัจจุบันนี้คืองามไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องหยังนี่ตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้เป็นห้องใหญ่นะคะ
Komm
อันนี้เป็นห้องนอนบ้านเพิ่นค่ะพี่น้อง ห้องนอนบ้านเพิ่นก็ห้องใหญ่เติบค่ะพี่น้องค่ะ เออ ห้องใหญ่เติบค่ะ ก็งามไปเบิดละ คือจั่งที่บอกเมื่อกี้เนี่ย ก็คืองามไปเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ค่ะ กลับบ้านเฮาตั๊วบาดนี้ ได้ยินเสียงผู้ใดฮ้องบ่อยู่ตารางเมื่อกี้นี่ อือฮึ จ้ะ <laughs> ค่ะ กลับบ้านเฮา กลับบ้านเฮา ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน ขอบคุณทุกๆ กำลังใจดีๆ ที่ให้มาเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อค่ะเด้อ คันว่าจั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ Orthwanwaan ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่าน แล้วก็รักทุกๆ ท่าน คิดฮอดทุกๆ ท่านคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกๆ กำลังแรงใจที่ให้มาค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดี สวัสดี สวัสดีค่ะ ดูแลสุขภาพเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ลองไปเบิ่งข้างล่างบาดนี้พี่น้องค่ะ ฝนตกมาแฮงๆ แหม น้ำล้นมาแต่ไสบ่ฮู้ค่ะพี่น้อง นั่น น้ำล้น ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ